แผนลับอสูรกาลสูรเตรียมล้างแค้นร้อยปีที่ตนต้องถูกกักขังในถ้ำ เริ่มจากตอนที่เจ้าชายวิจิตรจินดากับเจ้าชายพิราบกำลังเดินทางไปยังสำนักท่านนักพรตก็มีปีศาจแมงป่องยักษ์โผล่มาทำร้าย เจ้าชายวิจิตรจินดาจึงบอกให้น้องชายหนีไป แล้วสู้กับปีศาจแมงป่องแบบเต็มที่ สุดท้ายเจ้าชายก็แทงปีศาจจนมันต้องหนีไป อำมาตย์บำเรอเห็นเลือดแมงป่องก็รีบส่งสารกลับวังทันทีแบบลับๆนะ เพราะพระเจ้าการศึกมีคำสั่งลับบางอย่าง กลัวบรรดามเหสีกับพระสนมเป็นกังวล แต่เรื่องไม่ง่ายเลย ปีศาจแมงป่องที่รอดตาย ดันไปบอกอสูรการสูรว่าเจอศัตรูเก่าแล้ว งานนี้การสูรดีใจมาก เพราะรอจังหวะนี้มาตั้งร้อยปี กลับมาที่วัง พระเจ้าการศึกก็กังวลหนักใจ เพราะส่งลูกไปเสี่ยงอันตรายแบบนี้ ทั้งกลัว ทั้งโกรธตัวเอง แถมท่านโหราก็ช่วยอะไรไม่ได้เลย ทำให้ทุกคนในวังเครียดสุดๆ โดยเฉพาะมเหสีประไพรัมภาและพระสนมรัตนา พระเจ้าการศึกไม่รอช้ารีบไปหาลูกๆ เพราะกลัวว่าจะเกิดเรื่องไม่ดี ไม่จบแค่นั้น อสูรการสูรก็หัวเราะสะใจ บอกว่าสุดท้ายเวลาล้างแค้นก็มาถึง หลังจากที่เคยพ่ายแพ้ต่อสุริยบุตรงานนี้ต้องมีแก้แค้น แต่ขณะเดียวกันที่เมืองนครโรมวิสัย กษัตริย์หัตถ์วิชัยก็กำลังทำพิธีขอฝน แต่บอกเลยว่าอำมาตย์ชัยยะมีแผนร้ายซ่อนอยู่ เพราะเขามั่นใจว่าฝนจะไม่ตกแน่ และมีแผนจะเล่นงานมเหสีตามใจชอบด้วย งานนี้เจ้าชายวิจิตรจินดาจะตั้งรับสู้ไฟแค้นของอสูรการสูรได้หรือไม่ และแผนร้ายของอำมาตย์ชัยยะและพระสนมมณีการจะสำเร็จหรือไม่ ต้องห้ามพลาดเด็ดขาด ในกุลาแสนสวยทุกวันเสาร์อาทิตย์ แปดนาฬิกาทางช่องเจ็ดนะจ๊ะ